ทางนี้ไปต่อได้ ลึกเลย
มาดึงแล้วชาร์จ
มา
โดนจับ
โอ้ยสไปเราไม่มีไฟฉายส่องมัน ให้ตายแล้ว มันอยู่กับกู
หนึ่งสองสาม โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งครับกับรายการอะไรครับพี่เอฟ
ไม่นี่อันนี้เทปแรกยังกลับมาอีกครั้งไม่ได้ต้องเทปแรกก่อน
แก๊งตุ๋ยลุยผีครับ
นี่แก๊งตุ๋ยลุย
ใช่
ตุ๋ยคือใครอ่ะ
เอ้า
อ๋อชื่อพ่อ
นั่นแม่หนู
Let's go
ล้างครับที่นี่
และที่นี่คือโบสถ์ล้าง
พี่อยู่ไหน
โบสถ์ล้างก็ได้
โอ้
เฮ้ยถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย สถานที่โบราณมีเลเซอร์
สถานที่โบราณมีเลเซอร์ครับ
อันนี้คือเป็นกระดูกที่หลงเหลือจากการกินต้มเล้ง
ที่มีคนแดกอย่างนี้เหรอ
ไปต่อ
ครับอันนี้น่าจะเป็น
ฮัลโหล
The fuck
ไหน
อะไรพี่เจมส์กำลังโดนเด็ก
แบตมัน
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปเจอตัวใหญ่
อีกตัวนึง
ไม่เอาแล้วไปกลับบ้าน
ชาร์จแบตไฟ
สถานีตำรวจล้างครับที่นี่ โบสถ์ล้างก็ได้
โอ้ถ่ายดีถ่ายดี
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่ถ่ายแบบกึกกัก
ที่โบราณมีเลเซอร์
สถานที่โบราณมีเลเซอร์ครับ
ดีมาก อันนี้ถ่ายหัว
ถ่ายอยู่ครับผม
และผมจะทำการลอดแบบว่า
เขาบอกว่าเต้เสียงดังชิบหาย
ขอโทษ โอ้ยรอดแบบเลยนะ
เฮ้ยเลเซอร์น่ากลัวมาก
ไปเซฟฟี่ตัวเองรอดด้วย น่ารักอันนี้ได้เหรอ
เอ้ยทำไม
ระวังแบบหมดนะ
ได้เลย
อุ้ยคนดูเยอะมากเลยดูดิ700แล้วซี่โครงหมูที่เราได้เจอในนี้ครับ
เฮ้ยฝีมือการถ่ายของน้องแพท
เป็นไง
มาก เก่งมากเก่งกว่าพี่เยอะเลยนี่นั่นเบานี่เหรอมีคนถาม
เฮ้ยใช่เองผมไหมครับ
หมายถึงไอ้ซี่โครงเมื่อกี้ใช่ไหม
หัวกะโหลกของลิง
ไอ้หูกะโหลกกู
แล้วจังหวะนี้ใคร ไอ้เจ็บโดนลากไปเนียนๆ
หอย
1,300 คนแล้ว
ถ่ายไว้
ต่อไป พี่ด้วย
ไหนเจอยัง เฮ้ยเฮ้ย
มาเลสลามครับผม
Hello there. พี่
โอ้ยกูอีกแล้วเหรอ
มันยิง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 
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
โอ้ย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 
เซลฟี่ไว้เซลฟี่ไว้เอฟเซลฟี่
วิ่งขึ้นข้างบนวิ่งขึ้นข้างบน
เฮ้ยเอฟ
เฮ้ยเดี๋ยว
สองสาม
เป๊ะ
ถ่ายไว้
ซูมยังไงวะ
ไปแบนหมดยังแบนหมดยัง
6 วิเอ้ยทำไมมันสั่นใครเบียด
เมาส์ซูมเข้าไป
อย่าเบียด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 หมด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 มาเถอะ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ออกไปก่อน
โอ๊ยเลือดร้อนเนี่ย
โอ้ยเฮล ไปอย่าตายแล้ว
ไปครับแมลงสลาบครับผม
เต้ไปไหนแล้ว
ไปแล้วไอ้ถ่ายไปแล้ว
ไมบูมันช่วยไหมวะ
กินเมื่อกี้นะครับ
โอ้โหกินเร็วมากครับ
เหลือแต่ที่โครงครับ
ที่ได้ที่ได้เอาเลยดีเฮ้ยมันยิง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 
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
โอ้ยแล้วโดนยิง
จัด
ลงลง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปแล้วครับ
อุ้ยเชี่ยผีเทอร์มิเนเตอร์เดือด
ซูมยังไงวะ
ไป
ซูมยังไงวะ
แล้วมีคนเบียดตอนนี้ อย่าเบียด
กล้องนิ่งจัดเลยอ่ะ
โอ้
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายเลยและนี่คือเลนข้างผมโอเคคัดเลย
มึงรีบคัดจังวะ
ไอ้มันกินทิ้งเอาไว้ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเจอ
เฮ้ยไอ้ลูกตาลูกตาใครมันกระเด็นวะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เต้มันตายไปเลย
Another one.
สยองสุดๆครับ
ไปมันมาแล้วนี่เรา
ไปแล้วกลับเลย
หนี เฮ้ยข้างหลัง หลังเข้า มันแน่หนุ่ม
Hello
ไอ้มันไอ้ลูกตาไอ้นั่น หนีละเพื่อน จุก กูจุกกูจุก แล้วกูไปแล้ว
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ตายกันไวเหลือเกิน
ถ่ายเลยและนี่คือเลนข้างผมโอเคคัดเลย
โอเค
ไอ้เหี้ยโปเต้โปเสียงดังมากเขาบอก
เดี๋ยวเจ๊มันตายไปเลย
แค่ที่ได้
น่ากลัวมากครับ
เฮ้ยถ่ายสวย
มันหายไปแล้ว
ได้อยู่
เชื่อมันไม่ชอบไฟจริงไอ้เวนเนี่ย
ใช่ไอ้นี่ก็แพ้ไฟฉายแล้วหาย
ฉายไฟปุ๊บแล้วมันแบบว่าตามันเป็นอีกแบบนึงอะ
ไอ้ลูกตามันฉายใส่มันจะวิ่งเราเลย
ไอ้ลูกตาย
มึงเซลฟี่ข้างๆมันเลยเชื่อ
ตาย
กดใช้ยังไง
อ่านหนังสือ
กดทีดิกดทีลองกดที
เฮ้ยทีใหม่โว้ย
เอาว่ะ
ไหน ใช้ไฟให้หน่อย
เอฟ
นี่ครับ เป็นกระดูกโบราณนะของไอ้ไทโตโรซอรัส
ไปต่อเลย
ไทโซโตโร
ครัวครับครัวใหญ่เลยตรงนี้
เฮ้ยเจมพูดจาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนมาไลฟ์สดมันห้ามพยา
ครัว
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยยังมีตัว
มีแมงมุมมาด้วยแมงมุมหัวตุ่ม
ทิปหายแล้วมีคนโดนจับ
อุ้ยอุ้ยเชี่ยหนูโดนจับหนูโดนจับ
มันยิงเยอะ
โอ้ยสไปเราไม่มีไฟฉายส่องมัน แพทตายแล้ว
ตายกูเก็บให้
โอ้โห อุ้ย เป็นไรอ่ะ โอ้ยมันหนีกลับไอ้เพื่อน
หันมาหากล้อง
อุ้ยวิวอย่างพุ่ง
เฮ้ยอันนี้มันท่าแบบท่าโบราณนี่หว่า
ข้างหน้ามี
ท่าโบราณ ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยน่ากลัวจัง
ที่ตีนมที่ตีแป้ง
ปกติดีกว่า
เซลฟี่อยู่ไหนอะเซลฟี่
โคงไปด้วย
ถ่ายแล้ว
อะไรที่พี่
ถ่ายไปแล้ว
มาขวา
เห็นแต่มันมืดไงต้องมีคนฉายไฟนี่
วิ 10K
มีแมงมุมมาด้วยแมงมุมหัวตุ่ม
แล้วหนูก็คิดแล้วหนู
หายแล้วมีคนโดนจับ
เชี่ยหนูโดนจับหนูโดน
มันยิงไงมันยิงยัก
ยิง
เราไม่มีไฟฉายส่งมัน
ไฟดับ กูติดใหญ่ เมื่อกูสลุดใหญ่มาได้
วิ่งหนีก่อน ผมต้องวิ่งหนีก่อน ผมต้องวิ่งหนีจากสถานที่แห่งนี้
วิ่งหนีทำหน้าเขิน
ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยกับ ทีมคนตุ้ยคุยผี toxic toxic แอบากะบอกอ toxic toxic อะไรกอ 4% สุดท้ายทุกคน
โอ้ยไม่พ้นมา
โจมตี
ไปบนหลังคา
โบราณเก็บหน่อย
บนหลังคาบนหลังคาถ่ายบนหลังคาหน่อย
ไปบนหลังคาใช่เหรอ
เฮ้ยกล้องเก่ากล้องเก่า
เพดานเพดาน
เฮ้ยกูเจอกล้องเก่า
เซลฟี่
เอาแจม
ขอกล้องหน่อย
ถ่ายบนหัวยังบนหัว
ระวังตรง มันมีเส้นใยอยู่นะอันเนี้ยเฮ้ยอย่าเดินชนนะมันมีเส้นใยขาวๆดำๆอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม
เฮ้ยหลังเข้า โอ้ยมันสอย ไอ้เจมส์รอดปะเจมส์ รอดแหละ
เฮ้ยเอฟขวา ตามมาต่อเฮ้ย
วนวน
เดี๋ยวกูไปเก็บ
เออ ไอ้มันออกมาแล้ว
เอฟไปไหน
มันอยู่กับกู ไอ้มันไปหามึง
เอฟหลังเข้าหลังเข้าเอฟหลังเข้า
ไอ้กบ
Bye, have a great time.
ชิด
หนีเลยเอฟกูไปก่อน
ไอ้มึงวิ่งเลย
Hello.
ไอ้มึงไปเลยกูตายเฮ้ย
อย่านะไอ้มุม
มาแล้วอะดิเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
แต่พูดในเกมอะดิพูดในเกมมันก็ได้ยินนะดิ
เฮ้ยตูดอะไรของมึงเนี่ยมึงเอาตูดมาบล็อกกูทำไม
เรียบร้อยตายแล้ว
เฮ้ย
ขึงแล้วก็ยิงจัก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 
โอ้ ยยังกระบอกกันจอย ยิงไม่โดนเอากูยิงโดนเหรอเนี่ยกูผิว โอ้โหโอ้ยระเบิด
เฮ้ยแต่ไม่ตายมันใกล้เกินมันใกล้เกิน
ยิงสองลูกละ โอ้ย โอ้ย กูไม่ตายได้ยังไง
โดนลุมพี่หอยทากมาแล้ว
โอ้ย
ตายจริงอันนี้ตายจริงละ
โอ้ย
จบเลยหอยทาก เหนื่อยอะ
เราไม่เป็นที่รู้จักพอ ฝันเราโดนดลายทลาย
หนูว่ามันดีเทคเสียงในเกมด้วยนะ
ใช่ไหม
ใช่พอพี่พูดปุ๊บแม่งเอาหน้ามาถูหน้าพี่แหละ